สวัสดีครับท่านผู้ชม อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการโค่นต้นยางเพื่อทำการปลูกทุเรียนนะครับสวนของญาติกัน แน่นอนครับท่านผู้ชม ทุกท่านน่าจะรู้จักทุเรียนกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าทุเรียนนั้นนะครับ เป็นผลไม้นะครับที่รสชาติที่หลายๆคนนะครับที่ต้องการหรือไม่ก็ทั่วโลกต้องการอยากชิมนะครับว่าเนื้อของเขามีความอร่อยอร่อยนั่นเองนะครับเรารู้จักผลของทุเรียนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ต้น ทุเรียนนะครับ เป็นสายพันธุ์หมอนทองและสายพันธุ์ พวงมณีนะครับ มันมี ข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ ต้นทุเรียนก็คือแน่นอนครับเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นต้นเป็นกิ่งเป็นใบนะครับ ก็จะมีความแตกต่างพอสมควรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เบื้องต้นนี่คือ อันนี้ครับเป็นใบนะครับ เป็นใบของทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะท่านผู้ชม อันนี้นะอันนี้คือแตกใบดาบมาแล้ว เมื่อเช้าผมเพิ่งฉีดยาไปโอเคนะครับนี่ครับเป็นลักษณะนี้ เขาจะมีความเรียวนะครับท่านผู้ชม มีความเรียวแล้วก็ ลักษณะของใบนะครับ จะไม่มีความกว้างสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะ ด้านข้างนะครับ จะไม่กว้างเท่าไหร่ จะเรียวนะครับเรียวๆ ปลายของเขาจะค่อนข้างจะแหลมนะครับ ปลายจะแหลมๆเริ่มเรียวตั้งแต่จากตรงนี้เรียวลงไปแหลมๆนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหมอนทองนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์อื่น ประเภทที่ใบกลางๆนะครับเขาเรียกว่านกหยิบนะครับ นกหยิบเนี่ยใบเขาจะค่อนข้างจะแบนนะครับ แบนแบนและกว้าง กว้างออก แล้วก็ลักษณะใบของเขาจะเป็นคลื่นนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะมาดูครับ ลักษณะของใบหมอนทองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกางเต็มที่นะครับ ถ้ากางเต็มที่เราต้องดูใบที่ลึกๆหน่อย ใบที่ลึกนะครับ หมายความว่าใบที่เขากางเต็มที่แก่เต็มที่แล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะองศาในการแบนนะครับ แบนก็พอสมควรแต่ว่าเขาจะมีการห่อตัวขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับ ช่วงนี้เป็นแอ่งกระทะหน่อยนะครับ ซึ่งก็ ถ้าเป็นใบ ยอดๆเลยใบอะไรอะไรเขาก็จะห่อ ค่อนข้างจะห่อหน่อยนะครับ ห่อเข้ามา แรกๆกันอย่างนี้ครับ เหมือนกับเขาห่อเหมือนพับมานะครับ เรียกใบดาบ พับมาเขาจะกางออกกางออกกางออกเรื่อยๆนะครับ พอลงไปลึกเรื่อยๆนะครับ ก็ใบเขาจะกางเต็มที่ ในเมื่อกางเต็มที่แล้วจะเป็นใบด้านในใบลึกนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ปลายใบของเขามีความแหลมนะครับ จะมีความเรียวนะครับ ดู จะมีความเรียวนะครับเรียวเข้ามายาวๆแหลมยาวๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับ อีกสายพันธุ์นึงก็คือ พวงมณีนะครับ พวงมณีจะเป็นลักษณะใบยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปชม ทุเรียนนะครับสายพันธุ์พวงมณีนะครับชมแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเอกลักษณ์รูปทรงของต้นและกิ่งนะครับแล้วก็แม้กระทั่งของใบนะว่าจะมีความแตกต่างจากหมอนทองยังไงนะครับชมอันนี้ครับ ต้นพวงมณีครับทรงพวงมณีนะครับคือมัน ถามว่า ถ้าคนที่ไม่ไม่ ไม่รู้จักสายพันธุ์หรือไม่เคยสัมผัสกับสายพันธุ์ทุเรียนนะครับเขาก็ คงจะมองว่ามันคล้ายๆกันนะครับจริงก็ไม่แปลกนะครับไม่แปลกแต่คือ ลักษณะนะครับกิ่งของ ประเภทสายพันธุ์นี้นะครับพวงมณีนะครับเขาก็จะมีการยื่นๆนะครับออกด้านข้างโดยเรียวๆออกด้านข้างนะครับ ทรงพุ่มเขาก็จะออกประมาณนี้แต่ที่สำคัญเลยนะท่านผู้ชมที่จดจำนะคือใบนะครับ ให้ให้ดูที่ใบเลยมาดูครับ อันนี้เป็นใบของ พวงมณีนะครับ ดูครับ ใบของพวงมณีนะครับผู้ชม คือลักษณะใบของเขายิ่งแคบนะครับแคบกว่านี่ครับแคบกว่าหมอนทองอีกนะฮะเยอะนะครับผมแล้วก็แคบแล้วเขาจะเรียวนะครับผมด้านกว้างนี้อาจจะน้อยนะครับ จะเรียวนะยาวลงมาตรงปลายนะครับตรงปลายนี้อาจจะเรียว น้อยกว่าหมอนทองนะท่านผู้ชม นี่ฮะ คือลักษณะมุมองศาก็จะลงมา มีน้อยกว่านะครับถ้าเป็นหมอนทองจะเรียวยาวกว่าแต่คือลักษณะใบจะแคบกว่าแล้วก็ใบจะเล็กกว่านั่นเองท่านผู้ชมจะพูดง่ายคือจะเป็นใบไฟฝอยนะครับเอกลักษณ์ของพวงมณีใบเขาจะประมาณนั้นนะครับ นี่แหละครับใบพวงมณีท่านผู้ชม ใบก็จะเล็กๆเนี่ยครับใบลึกนะครับใบลึกใบที่แก่จัดก็ยิ่งเล็กครับยิ่งเล็กยิ่งเรียวนะครับลักษณะการห่อของ เขาก็องศาใกล้เคียงกันนะครับกับหมอนทองนะครับท่านผู้ชมใกล้เคียงกันแต่เขาจะลักษณะคือใบจะออกมุมองศาจะแบนกว่านะครับแบนกว่าหมอนหมอนทองนะครับดูสังเกตได้ถ้าใบใกล้ๆกับใบดาบนะครับของหมอนทองค่อนข้างจะห่อมากกว่านะท่านผู้ชมจะห่อประมาณนี้เลย นะครับสำหรับพวงมณีเขาจะกางออกมากกว่านะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไปชม หมอนทองครับต้นที่อยู่ ฟากกันไปเนี่ยนี่ครับ อันนี้หมอนทองครับท่านผู้ชม อันนี้ใบใบดีผมผมชอบใบอย่างเงี้ยนี่ครับ หมอนทองนะครับ จะเรียวครับท่านผู้ชม ความกว้างตัวนี้กว้างกว่าพวงมณีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับจะเรียวกว่านะครับปลายก็จะแหลมกว่านะครับดูลักษณะครับ ปลายจะแหลมแหลม มากนะครับ สวยงาม เดี๋ยวครับ แต่ถ้า <laughs> แน่นอนครับบุคคลทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจก็มันก็เป็นใบทุเรียนเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือผมแค่นะครับอยากจะเปรียบเทียบนะว่าใบทุเรียนนะครับสายพันธุ์หมอนทองกับพวงมณีมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับทรงพุ่มมันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้คือ อันนี้ก็ใบสวยนะครับเกือบคืบเลยนะครับ ใบสวยเกือบคืบเลยประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นใบนกหยิบนะครับต่อไปผมจะเปรียบเทียบระหว่างนกหยิบและหมอนทองให้ดูนะครับผู้ชมนกหยิบนะครับใบเขาจะกว้างกว่านี้เยอะนะครับเยอะมาก และลักษณะของใบเขาจะไม่เรียบเนียนแบบนี้ก็จะเป็นคลื่นนะครับใบเขาจะเป็นคลื่นนะครับเดี๋ยวไปชมกันใน อี พี ต่อไปดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะพามาชมประมาณนี้นะครับนี่คือหมอนทองโอ้โหแขนงออกมาเพียบเลยท่านผู้ชม โอ้ยนี่ฮะ แขนงออกเยอะนะครับหมายความว่าตัวเนี้ยคือ ระบบรากของเขาดีนะครับทุเรียนระบบรากดีนะครับเขาจะกินสารอาหารได้เก่งนะครับแล้วเขาก็จะกระทุ้งแขนงหรือยอดออกมาได้ดีนั่นคือ เอ่อบ่งบอกถึงระบบของรากนะครับดีนะครับท่านผู้ชมดูฮะ ภาพรวม แขนงเพียบเลยท่านผู้ชม โอ้โหสวยครับ ตัวนี้ หมอนทองนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่มานะครับทำการเปรียบเทียบนะครับให้ดูว่าทรงต้นและก็ใบนะครับใบกับยอดของทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองกับสายพันธุ์พวงมณีนั้น มันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับหรือมีข้อสังเกตประมาณไหนนะครับโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้นะครับแต่เพียงเท่านี้ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ